หลาย ๆ ท่านที่มาทานที่ร้านเปียงยางปิ้งย่างเกาหลีนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าเปียงยางปิ้งย่างเกาหลีสองหนึ่งเก้าของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างเอาโปรโมชั่นแรกก่อนเลยครับทุกวันพุธก่อนบ่ายโมงนะครับมาสามแถมสามหรือว่ามาหกคนจ่ายแค่สามคนเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นถัดมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนี้นะครับมาทานตรงวันเกิดนะครับลดไปเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะใช้คอร์สโกเท่านั้นทั้งสองโปรโมชั่นเลยนะครับและโปรโมชั่นสำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กที่สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับก็คือทานฟรีนะครับแต่ถ้าเกินขึ้นมาแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรครึ่งราคานะครับเปียงยางปิ้งย่างเกาหลีสองหนึ่งเก้าของเราจะเป็นบุฟเฟ่แบบไม่จำกัดเวลานะครับสั่งทานได้ไม่อั้นทานในห้องแอร์มีท่อดูดควันนะครับตอนนี้เราจะมีสองสาขานะครับสาขาที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสาขาหลังเซ็นทรัลศาลายาครับเราจะมีอีกหนึ่งสาขานะครับจะอยู่ที่มิงเกิลฮิลล์มีนบุรีนะครับก็โปรโมชั่นเหมือนกันรายอาหารเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับขอ spoil ได้ไหมครับว่าเร็วๆนี้เราจะมีเมนูใหม่นะครับบอกใบ้ให้เป็นอย่างนี้ครับ มีใครทายถูกไหมว่าเป็นตัวอะไรใบ้ให้ว่าอยู่ในน้ำ ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใกล้สาขาไหนสามารถไปทานได้ที่นั่นนะและอย่าลืมทายนะครับว่าเมนูนี้เมนูใหม่คือเมนูอะไรนะครับ